ช่องสามจ่อเปิดตัวว่าที่พระเอกป้ายแดง ชาวเน็ตแห่กรี๊ด นี่มันลูกแม่ชัดๆ ฮือฮาไอจีแทบแตก account โซเชียลของช่องสาม แอท ซี เอช สาม Thailand เปิดภาพ spoil ว่าที่พระเอกป้ายแดง พร้อมข้อความกำกับไว้ว่า Coming soon และแคปชั่น Coming soon เตรียมพร้อมรับประสบการณ์บันเทิงรูปแบบใหม่บน ซี เอช สาม Plus Premium เร็วๆนี้ Hashtag ซี เอช สาม Plus Hashtag ช่องสามที่ตามใจคุณ Hashtag ซี เอช สาม Plus Premium ถึงแม้ว่าจะมาแค่เงาจางๆ แต่ก็ชัดเจนในใจเหล่าแม่ๆทั้งหลาย เพราะแห่มากรี๊ดกราดกันจนไอจีแทบแตก ว่านี่มันน้องกลัฟคณาวุฒิลูกชายฉันเอง ต้องใช่กัฟลูกแม่ชัวร์ๆและน่าจะ confirm แล้วว่าข่าวลือก่อนหน้านี้ ที่กระฉ่อนในหมู่แฟนๆ ว่าหนุ่มกลัฟเตรียมจรดปากกาเซ็นสัญญากับทางช่องสามน่าจะเป็นเรื่องจริง ส่วนโปรเจกต์แรกของเจ้าตัวจะใช่ตำแหน่งหนึ่งในพระเอกซีรีส์ดวงใจเทวพรหมที่ลือกันอยู่หรือเปล่า รอติดตามความชัดเจนกันอีกสักนิดนะคะ ทางโซเชียลมีอะไรจะรีบนำมารายงานให้แม่ๆทราบกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ